สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ JK.PT Channel ของเรานะครับ week นี้ก็เป็น week ที่ 14 นะครับ ของฤดูกาล 2022-2023 นะครับ ก็มีเตะกันวันเสาร์วันนี้นะครับ เริ่มคู่แรกนะครับ ดึกหน่อยนะครับ 4 ทุ่มนะครับ 4 ทุ่มเวลาเมืองไทยนะครับ ก็มีอาร์เซนอลวูฟนะครับเบรนท์ฟอร์ดลูตัน เบอร์ลี่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์แล้วก็เอเวอร์ตันนะครับ โดยจบท้ายด้วยคู่ดึกนิวคาสเซิลเปิดบ้านพบกันมาเยือนของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนคู่พรุ่งนี้นะครับ3 ทุ่มนะครับ คู่แรกก็จะเป็นบอร์นมัธพบแอสตันวิลล่าเชลซีไบรตันนะครับ ลิเวอร์พูลฟูลแลมนะครับเวสต์แฮมคริสตัลพาเลซแต่ก็คู่ดึกก็จะเป็น5 ทุ่มครึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตัวทีครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับสเปอร์นะครับคู่เด็ด คู่บิ๊กแมตช์นะครับของ week นี้นะครับ ก่อนอื่นเราไปดูคะแนนของ week ที่แล้วนะครับ week ที่แล้วนี่ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะ ต้องดู point นะครับ ก็ได้ 55 แต้มนะครับ ก็สูงกว่าค่าเฉลี่ยนิดนึงนะครับ หลักๆก็จะได้จาก กอร์ดอนนะครับโห13 เลยครับคนเดียว ก็มาดูจากตารางการแข่งขัน week นี้ขอ ไปจัดตัวกันหน่อยนะครับไปดูตารางคะแนนกันสัก หนึ่งรอบดีไหมครับ ตารางคะแนน week ที่ 12 อันนี้ ผ่านไป 13 แมตช์อันนี้ต้องเป็น week เดี๋ยวนี้ week ที่ 14 แล้วใช่ไหมผ่านไป 13 แมตช์นะครับ ไป 1 ใน 3 นะครับจาก 38 แมตช์ ไป 1 ใน 3 ของการแข่งขันแล้วนะครับ ที่ 1 เป็นอาร์เซนอลนะครับนำอยู่ ชนะ 9 เสมอ 3 นะครับ แล้วก็แพ้ 1 นะครับ มี 30 คะแนนนะครับ อันดับ 2 เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ชนะ 9 เสมอ 2 แพ้ 2 ครับ 29 คะแนน อันดับ 3 เป็นลิเวอร์พูลนะครับ ชนะ 8 เสมอ 4 ครับ แพ้ 1 นะครับ มี 28 คะแนน ซึ่งเท่ากับแอสตันวิลล่าที่ชนะ 9 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 นะครับ อันดับ 5 เป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ 26 คะแนนนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ในอันดับที่ 6 นะครับ 24 คะแนน ซึ่งก็จะเปิดบ้าน ไปเยือนนะ ไม่ใช่เปิดบ้าน ไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับ 7 นะครับ 23 คะแนนนะครับ คู่นี้ก็น่าจะมันเหมือนกันนะครับ ส่วนอีกคู่ที่บอกว่าสเปอร์อันดับ 5 จะพบกับอันดับ 2 ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ไปเยือนเช่นกันนะครับ ไปเยือนแมนซิตี้นะครับ อันดับที่ 8 เป็นไบรตันวันเดอร์เลอร์ไม่ใช่ครับไบรตันอันนั้นโบตันไบรตัน อาเบียนใช่ไหม แอนด์ฮูฟอัลเบียนนะครับ22คะแนนนะครับแล้วก็ เวสต์แฮมยูไนเต็ดเป็นอันดับที่9นะครับเชลซีอยู่ที่10นะครับ เบรนท์ฟอร์ด11นะครับวูฟอยู่ที่12นะครับคริสตัลพาเลซอยู่ที่13แล้วก็ฟูลแลม14 15เป็นนอตติงแฮมฟอเรสต์บอร์นมัธ16ลูตันทาวน์17นะครับแล้วก็3อันดับสุดท้ายก็จะเป็นเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเอเวอร์ตันแล้วก็เบิร์นลีย์นะครับเอเวอร์ตันนี่โดนไป10คะแนนนะครับโดนหัก10คะแนนก็เลยตกไปอยู่ที่19นะครับมีอยู่4คะแนนนะครับ คือถ้าไม่เสีย10ก็จะอยู่ประมาณ ที่15ใช่ไหม15อันดับ15นะครับโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับโดนหักคะแนนพิเศษไปนะครับ คดี โอเคถ้างั้นเราก็ไปที่การจัดตัวกันเลยนะครับอย่างแรกเราต้องไปกดที่ transfer นะครับซึ่งตอนนี้เราฟรี transfer 1นะครับแต่ว่าผมดูแล้วผม อยากได้กองหน้าของดูทางพอก่อนนะผมขอดูนิวคาสเซิลหน่อยครับจริงๆนิวคาสเซิลอันดับก็ไม่ค่อยจะดีนะ อีกทีมที่น่าสนใจใน week นี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น อาร์เซนอลนะครับ เพราะอยู่ที่1อยู่นะครับอาร์เซนอลเรามีแค่2คนอยู่นะผมอยากได้กองกลาง ของอาร์เซนอล1 2ตอนนี้มี2ผม ไม่พอนี่ผมอยากได้ ซาก้ามัน 8.8 ไม่พอว่ะ โอเดนการ์ด 8.3 ไลน์นี่ถูกสุดแล้วโอเคไม่เป็นไรครับเอา อ๋อเรามี3แล้วนี่เรามีกาเบียนด้วยเพราะฉะนั้น น่าจะไม่พอแล้ว ผมขอเปลี่ยนเป็น นิวคาสเซิลแล้วกันนะครับ ทำไมนะครับเดี๋ยวขอไปดู FDR หน่อยนะครับ FDR อาร์เซนอลยังค่อนข้างจะสะดวกโยธินนะครับ ในขณะที่ นิวคาสเซิลก็ เจอแมนยูแล้วเจอเอเวอร์ตันแล้วก็จะไปเยือนสเปอร์ฟูลแลมผมว่าก็ยังเขียวอยู่นะ จะไปหนักตอนลิเวอร์พูลตอนเกม week 20จริงๆเนี่ย นิวคาสเซิลเพิ่งเจอลิเวอร์พูลไม่นานเองนะมีเจอแมตช์ที่2แล้วนะครับก็มันกลางๆเริ่มกลางๆการแข่งขันแล้วนะ พอนี้จะเป็น week ที่เท่าไหร่20เกินครึ่งไปแล้ว อีกทีมที่มาแรงแมนซิตี้เราต้องมีซึ่งเราก็มีครบ3แล้วนะครับดูกูฮาแลนด์นะครับแล้วก็ วอลเกอร์นะครับจริงๆคนหนึ่งที่ฟอร์มดีก็คือวากินนะแต่ผม รู้สึกว่านัดนี้นิวคาสเซิลจะมานะ ผลงานในยุโรป ไปเยือนแมนยูนะจริงๆแล้วก็ไม่ง่ายนะครับ เยือนแมนยู นิวคาสเซิลไปเยือนแมนยู อ๋อนิวคาสเซิลเปิดบ้านเหรอ นิวคาส เซิลเปิดบ้านรับแมนยูแล้วก็ ไปเยือนเอเวอร์ตันแล้วก็ไปเยือนสเปอร์ ผมขอเลือกนิวคาสเซิลอีกหนึ่งคนนะครับผมขอเลือก กอร์ดอนไปแล้ว19กองหน้าไอซาก75พอไหม ตอนนี้วากิน 8.4 ซึ่งวากินอาจจะเจ็บไม่ได้ลง ผมขอเลือกไอซากนะครับ ไอซากเนี่ยครับ อยากรู้ว่า เป็นคนประเทศไหนเนี่ยไอซากเนี่ย โอเค ก็ จะประมาณนี้นะครับเลือกไอซากเสร็จแล้วตังค์ไม่พอ ก็เลือกคนเดียวก่อนแล้วกันนะครับวีคนี้เป็นไอซากนะครับ แมนยูสักคนดีไหมครับแมนยู ขอดูผลงานแมนยูหน่อยครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด50 61บรูโน่ เฟอร์นันด์สูงสุดมา 8.3 แต่ตังค์ไม่พอไม่เชี่ยวไม่ค่อยได้ลง 22 โอเค เปลี่ยนคนเดียวเหรอครับ ตังค์ไม่พอนะครับเพราะว่าเรามีซาร่านะครับ13แล้วฮาแลนด์อีก14สองคนนี้ก็ปาเข้าไป27แล้วนะครับ 27% ของพอร์ต ทริปเปียไป 6.7 เนี่ยนิวคาสเซิลเรามีครบ3แล้ว อาร์เซนอล3แมนซิตี้3นะครับ อันดับ1อันดับ2อีกทีมที่น่าสนใจอ๋อเชลซีนะครับขอดูเชลซีโปรแกรมหน่อยครับ เชลซีเจอ เปิดบ้านพบไบรตันแมนยูเอเวอร์ตันโอเชลซีก็น่าสนใจนะครับเดี๋ยวขอดูเชลซี เชลซีต้องคนนี้ครับเชลซีเนี่ย พาเมอร์อะไรนะ โคตันพาเมอร์ใช่ไหม โคตันพาเมอร์เชลซีนะครับ เชลซีพาเมอร์นี่ก็จะเป็น 5.3 โอเคได้อยู่ครับ 5.3 ผมเอาไลท์ออกนะ ผมก็ได้พาเมอร์มา พาเมอร์นี้น่าจะเป็นตัวยิงลูกโทษของเชลซี นัดนี้ไปเจอไบรตันนะจะเล่น ในบ้านนะครับ ขอเปลี่ยนแบบฉีกๆไปบ้างนะครับผู้เล่นจะได้หลากหลายตอนนี้มีเหลืออยู่ 1.2 ลบ4ไป นะครับประมาณนี้ก็เซฟนะครับ make transfer -4นะครับแล้วก็เราก็ให้ผู้รักษาประตูเป็น อาริโฮล่านะครับ แล้วก็กองหลังนะครับเป็นทิปเปียกาเบรียลวอลเกอร์นะครับ ส่วน กองกลางเป็นกอร์ดอนซาร่าพาลเมอร์ โดกูแล้วก็ทอสซาร์นะครับกองหน้าเป็น ไอซากนะครับ <laughs> แล้วก็ฮาแลนด์นะครับ ผมให้ กอร์ดอนนะครับ เป็นกัปตันนะโอ้หรือซาร่าดีวะเนี่ย ซาร่าเป็นรองกัปตัน แต่มันมีคุ้นๆว่าซาร่าจะยิงนะ <laughs> ซาร่ากับกอร์ดอนนะครับ โอเคแล้วก็ สำรองเป็นวิคาริโอนะอาเชอร์เปโด ปอโรนะครับแล้วก็โควิลนะครับเซฟนะครับ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ week นี้ ให้กอร์ดอนเป็นกัปตันนะแล้วก็ซาร่าเป็นรองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้คะแนนเท่าไหร่นะครับสำหรับ week นี้ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับตอนนี้เรา มีผู้ติดตาม 69 คนเท่าเดิมนะครับไม่เปลี่ยนครับแต่คลิปเราทำไป100กว่าคลิปแล้วนะ ก็ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับสำหรับวีคนี้สวัสดีครับ คอนโทรล